พาคุณผู้ชมมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมกันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะลุ่มน้ำเจ้าพระยายังคงมีปริมาณน้ำสูง ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในวงกว้างนะคะ ถึงแม้ว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะปรับลดอัตราการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องแล้ว เขื่อนเจ้าพระยาปรับลดการระบายน้ำจาก สองพันแปดร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เหลือ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทั้งนี้จะยังคงอัตราดังกล่าวต่อเนื่อง หากสถานการณ์ปริมาณน้ำไหลเข้าเหนือเขื่อนเจ้าพระยามีแนวโน้มลดลงขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทระดับน้ำยังสูงค่ะยังไม่คลี่คลายพื้นที่ริมตลิ่งสองฝั่งแม่น้ำถูกน้ำทะลักเข้าท่วมแล้วถึงห้าตำบลระดับน้ำมีความลึกตั้งแต่สามสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรชาวบ้านหลายชุมชนที่ต้องทนถูกน้ำท่วมยาวนานมากว่าสองเดือนตอนนี้เริ่มมีอาการเจ็บป่วยทั้งน้ำกัดเท้าผื่นคันและโรคเครียดจากสถานการณ์น้ำก็มีบางกลุ่มนะคะที่เดินทางมาขอคำปรึกษาและรับยาจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพิ่มเติม ด้านปภจังหวัดชัยนาทรายงานสรุปภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชัยนาทมีพื้นที่ถูกน้ำท่วมทั้งสิ้น ห้า อำเภอ ยี่สิบสี่ ตำบล เก้าสิบสี่ หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วม ห้าพันห้าร้อยหกสิบ ครัวเรือน มีผู้ประสบภัยรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คนค่ะ